พี่น้องคนใดที่ว่าอยู่กับสารเคมีเป็นประจำที่ว่าชอบดื่มหนักมาเอาชารางจืดชาสมุนไพรไปกินขับสารออกพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นชารางจืดของไทยเฮิร์บมีส่วนผสมของรางจืดถึง 40% พี่น้องครับและสมุนไพรอีกมากมายที่ช่วยบำรุงตับไตของเฮาเป็นชาสมุนไพรสูตรแพทย์แผนไทยผลิตเองพี่น้องครับ ตอนนี้ทางแบรนด์จัดโปรโมชั่นอยู่ครับซื้อ1แถม 2 แบบนี้เลยนะครับผมเป็นชารางจืดที่กินง่ายมากๆบ่ต้องต้มนะครับชงในน้ำเย็นได้เลยครับผมพร้อมดื่มเลยนะครับนะฮะผมก็ไปเห็นพี่น้ำและพี่คัดเพิ่นกินนะครับผมก็เพิ่นชอบดื่มหนักนะครับเพิ่นก็กินชารางจืดนะครับขับสารออกนะครับผมบ่ว่าพี่น้องจะอยู่ต่างจังหวัดแบบผมนี่นะครับที่ว่าอยู่กับสารเคมีประจำออกมาข้างนอกก็เจอฝุ่น PM นะครับผมเอาชารางจืดไปกินขับสารพี่น้องครับดื่มง่ายนะครับผมบ่ฝาดบ่เฟื่อนนะครับมีกลิ่นหอมของชามะลิตัวนี้ ซองชาบ่รั่วบ่ซึมได้มาตรฐาน 1 ซองห่อใหญ่นะครับจะได้ซองชามาทั้งหมด 10 ซองนะครับเท่ากับว่า 3 ห่อเนี่ยเราจะได้ 30 ซองเลยนะครับผมกินได้เป็นเดือนพี่น้องครับผู้ใดที่ว่าอยู่กับสารเคมีเป็นจำชอบดื่มหนัก มาเอาชารางจืดของไทยเฮิร์บไปกิน ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ครับผมจิ้มที่กระล่างครับ